วันนี้ไม่ต้องแปลกใจทำไมมาถึงมัดผมเลย จะมาทำให้ดูวิธีการทำบันนี่แบบว่า ลวกๆหน่อย คือแบบทำให้มันเหมือนไม่ตั้งใจจะทำอะ ก็คือมัดผมรวบผมทั้งหมด บนหัวนะ จะใช้หวีก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้แต่พัดจะไม่ใช้ จะทำให้มันดูเซอร์ที่สุดเหมือนเป็นพวก อะไรอะ ยิปซี ยิปปี้ อะไรพวกนี้ แล้วก็ใช้ยาง พัดอะเป็นคนผมเยอะ ผมเส้นใหญ่ พัดใช้ยางสองเส้นมัด คือจะใช้เส้นเดียวก็ได้ พัดใช้สองเส้น เห็นปะ มัดปึ๊บ แน่นก็ได้ ไม่แน่นก็ได้ วิธีการทำบันนี่แบบนี้ ง่ายมาก หวีแบบนี้ ใช้หวีแบบนี้นะ คือจะแนะนำหวี ไม่ได้ให้หวีตามนะ หวีอย่างนี้เสร็จ แต่เพื่อนๆต้องทนกับการที่จะต้อง เวลาแกะมันทรมานมาก เพราะว่ามันจะเป็นสังกะตัง ยีค่ะ ยีเป็นช่อ อย่างนี้ ยีเป็นช่อ อย่างนี้ ยีเป็นช่อ ยีไปเรื่อยๆ ยีไป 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 สมมติเรายีได้ที่แล้วใช่ไหม เราก็มัดครอบอย่างนี้ จับหักอย่างนี้ แล้วก็หมุนรอบอย่างนี้ แล้วก็คือจริงๆแล้วมันต้องยีมากกว่านี้ แต่คือพัดกลัวว่า <laughs> เวลาแกะมันจะลำบากพัดไง พอหวีปุ๊บ เราก็เอาหนังยางอีกเส้นหนึ่ง มาครอบไว้ แค่นี้ เดี๋ยวก่อน เราไม่มีหนังยาง <laughs> เดี๋ยวก่อน เอาหนังยางนี้ก็ได้ หนังยางรัดแกนไปก่อนนะ ทำให้ดูก่อน นี่เราก็เอาหนังยาง รัดครอบเอาไว้ แต่จริงๆเราใช้หนังยางแบบอะไรก็ได้ ครอบปุ๊บ เห็นปะ เป็นบันนี่แล้วเห็นปะ แล้วเราก็เก็บ คราวนี้ถ้าเราอยากจะให้มันแบบดูเซอร์ๆกว่านี้ เราก็ดึงหัวออกมาอย่างเงี้ย ดึงให้มันแบบ ให้มันเหมือนแบบหลวมๆอ่ะ แค่นี้ เห็นป่ะ เป็นบันนี่แบบอันเบ้อเร่อเลย แล้วเราก็จะดูแนวมากเข้ากับลายสักของเรา <laughs> แค่นี้แหละ บ๊ายบาย